วิธีการแก้ปัญหาซี่ลวดขาดบ่อย ที่ถูกต้องแล้วก็ดีที่สุดก็คือการแก้ที่ต้นเหตุของปัญหาที่ทำให้ซี่ลวดขาดนะครับ โดยหลักการพิจารณา จะแบ่งเป็นสองหัวข้อ หัวข้อแรกก็คือครั้งแรกที่ขาด หัวข้อที่สองก็คือครั้งหลังที่ขาดนะครับ ครั้งแรกที่ขาดหมายความว่าครั้งแรกที่ซี่ลวดเราขาดเนี่ยเกิดมาจากสาเหตุอะไรนะครับ เราก็ไปพิจารณาสาเหตุดู อาจจะเป็นสาเหตุเกิดมาจากพื้นที่ที่เราขับขี่นะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อประกอบกับเราใช้ความเร็วสูงๆเนี่ยเวลากระแทกก็จะเกิดการกระแทกสูง ตัวนี้ก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ซี่ลวดขาดได้เหมือนกันนะครับ สาเหตุต่อมาคือพฤติกรรมการขับขี่นะครับ ว่าเรามีพฤติกรรมการขับขี่แบบไหน อาจจะ ออกตัวแรงเกินไปไหม ยกหน้ายกหลังหรือเปล่า หรือว่าเบรกแรงๆหรือเปล่านะครับ ซึ่งพฤติกรรมการขับขี่พวกนี้เนี่ยก็มีผลที่ทำให้ซี่ลวดขาดเหมือนกันนะครับ สาเหตุต่อมาครับอาจจะเกิดจากน้ำหนักที่เราบรรทุกนะครับ บรรทุกน้ำหนักมากเกินไปหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็น ผู้ขับขี่เองนะครับ ตัวใหญ่น้ำหนักเยอะ หรือว่าสิ่งของที่เอามาบรรทุกเนี่ยเยอะเกินไปไหม ยิ่งถ้าประกอบกับสภาพทางที่ไม่ดีเป็นหลุมเป็นบ่อ หรือพฤติกรรมที่เราขี่เร็วๆ หรือขี่โหดๆเข้าไปด้วยเนี่ย ตัวนี้เนี่ย จะยิ่งทำให้ซี่ลวดขาดได้ง่ายมากนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือ อาการใช้งานผิดประเภทนะครับ เช่นเอาไปติดเป็นพ่วงข้างแล้วก็มีการติดตั้งที่ไม่ถูกต้อง ส่วนใหญ่ก็จะเจอก็คือ ติดตั้งยื่นหน้าจนเกินไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยเวลาเลี้ยวเนี่ยจะเกิดแรงต้านเยอะมากนะครับ ก็จะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ซี่ลวดขาดนะครับ ต่อไปมาดูหัวข้อพิจารณาหัวข้อที่สอง ขาดครั้งหลัง ขาดครั้งหลังคืออะไรนะครับ ขาดครั้งหลังก็คือหลังจากที่ซี่ลวดขาดไปแล้วเนี่ย ได้มีการมาสานใหม่แล้วยังขาดบ่อยๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็อาจจะเกิดจาก วงล้อนะครับ วงล้อที่เอามาสานเนี่ย มีการคดหรือมีการดุ้งไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าคดมากหรือดุ้งมากเนี่ย เวลาที่เราสานเราจะต้องใช้วิธีการนะครับ ปรับตั้งซี่ลวด เพื่อดึงวงล้อให้กลับมาตรงนะครับ ซี่ลวดเส้นที่ทำหน้าที่ดึงวงล้อให้กลับมาตรงเนี่ย จะใช้แรงดึงเยอะมากนะครับ เพื่อจะดึงวงล้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยซี่ลวดเส้นที่ตึงเนี่ยก็จะขาดง่ายนะครับ พอซี่ลวดเส้นที่ตึงเนี่ยขาดแล้วปุ๊บเนี่ยเส้นอื่นจะเกิดอาการหย่อนนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ขาดตามกันทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือซี่ลวดที่เอามาใช้สานเนี่ยไม่มีคุณภาพหรือว่าคุณภาพต่ำ ตัวนี้ก็จะทำให้ซี่ลวดขาดง่ายนะครับ ยิ่งถ้าไปปรับกับวงล้อที่คดแล้วเนี่ย ตัวนี้ยิ่งขาดง่ายใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งที่ต้องพิจารณาก็คือ คนสานนะครับ คนสานเนี่ยสานซี่ลวด ผิดปรับผิดวิธีไหมแล้วก็ปรับตั้งซี่ลวดเนี่ยตึงหรือหย่อนเกินไปหรือเปล่านะครับซึ่งหัวข้อนี้เนี่ยก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราพิจารณาในหัวข้อที่สองนะครับขาดครั้งหลังเนี่ย ทุกอย่างถูกต้องหมดนะครับวงล้อไม่ได้มีการคดซี่ลวดก็เป็นซี่ลวดอย่างดีคนสานก็สานถูกต้องตามวิธีการทุกอย่างเนี่ยเราก็ย้อนกลับไปดูที่หัวข้อที่หนึ่งนะครับว่าครั้งแรกที่ขาดเนี่ยขาดเพราะอะไรนะครับซึ่ง ถ้าเราไม่สามารถแก้สาเหตุที่ทำให้ซี่ลวดขาดได้นะครับเราก็จะไม่สามารถที่จะ แก้ปัญหาเรื่องซี่ลวดขาดบ่อยได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาซี่ลวดขาดบ่อย ที่ถูกต้องแล้วก็ดีที่สุดก็คือการแก้ที่ต้นเหตุของปัญหาที่ทำให้ซี่ลวดขาดนะครับถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ